สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนะครับหุ้นดาวโจนส์เช้านะหุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่นะครับวันที่3พฤษภาคม2567นะครับหุ้นดาวโจนส์เช้านี้ก็จะมีทุกๆวันทุกๆวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับที่แวะเข้ามาชมนะเพราะเมื่อวานนี้หลุดนะครับขออภัยด้วย ให้4 5 6มันมา3กับ2นะครับกับ7โอ้โห อยู่ตรงกลางเลย4 5 6มันอยู่บนกับอยู่ล่างนะครับ สุยปิดสุยปิดทั้ง บนทั้งล่างเลยนะครับประมาณนี้นะครับวันนี้เอาใหม่นะครับสู้สู้สู้นะครับหยิบผิดนะครับหยิบผิดประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็มาชมกันเลยนะครับ ว่าวันนี้มีอะไรบ้างมาฝากนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ วันที่3นะไม่ใช่วันที่2นะ ทำผิดวันที่3นะครับ พฤษภาคม 2567 นะครับหุ้นดาวโจนส์เช้านะเด่น1 2 3นะครับเน้นที่1กับ2นะครับ ลอง3นะถ้า3มาก็3 7 7 3 3 6 6 3นะครับ3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3นะครับ ถ้า1กับ2มาก็1 6 6 1 1 7 7 1 1 8 8 1 1 9 9 1นะครับ ถ้า2มาก็6 2 7 2 8 2 9 2ไปกลับนะครับไปกลับนะ มาดูใกล้ๆหน่อย ครับเด่นนะครับเด่นนะครับเด่น1 2 3นะครับขอเน้นที่1 2 3นะครับขอเน้นที่1กับ2นะ ส่วน3ใครชอบก็จัดไปนะครับใคร3ใครชอบก็จัดไป1กับ2ตรงนี้นะครับ ตรงนี้1กับ2นะครับ 1 6 6 1 1 7 7 1 1 8 8 1 1 9 9 1นะครับ รูดวิ่งดูที่1นะครับกับ2นะครับส่วน3เป็นทางเลือกนะครับประมาณนี้ชุดวินอยู่ตรงนี้นะครับเอาเด่นนะครับนี่เด่น เด่นเด่นก็คือ1 2 3มาจับคู่จับมัดกันกับ6 7 8นะ เด่น6 3 8 1 2 3 6 7 8นะครับตามนี้เลยนะครับ ดาวโจนส์เช้านะครับดาวโจนส์เช้าเนาะ ขอเน้นที่6กับ7นะ ขอเน้นที่6กับ7นะครับแต่ละ นี่นะ6กับ7นะครับ16 17ไอ้16 17 26 27นะครับ36 37นะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนที่เหลือก็คือตัวรองไปแล้วกันนะครับ นี่นะครับดาวโจนส์เช้าครับรูดวิ่งเป็นหลักนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับตี 3นะ ตี 3 5 นาทีนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะ เงินเงินเงินนั่นแหละครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ